ตอนนี้เราอยู่กันที่งาน Thaifex Anuga Asia สองพันยี่สิบสี่ ค่ะ วันนี้ลี่มีงาน cooking กับแบรนด์กะทิอร่อยดีค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกันนะว่างานเนี่ยมันจะยิ่งใหญ่ขนาดไหนค่ะ ตามนี่มาค่ะ นี่ค่ะเข้ามาก็เจอเลยนะกับบูธอร่อยดีค่ะ Hall สาม Entrance สาม นะหาง่ายมากค่ะ เพราะว่าอยู่ด้านหน้าเลยเดี๋ยวให้พาดูรอบๆดีกว่าว่างานเนี่ยยิ่งใหญ่อลังการแค่ไหนค่ะ
สวัสดีครับเชฟลี่ฮะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
คุณเก่งคุณเก่งบอกก่อน
ได้ค่ะว่า
เป็นเชฟต้องสวยขนาดนี้ไหมฮะ
ใช่สวยมากแล้วก็
ผมคิดว่า
ระดับแชมป์นะคะคุณเอค่ะ
celebrity chef ได้ไหม
ได้แหละ <laughs> ใช่แล้วค่ะ
<laughs> ได้เลยใช่ไหมฮะวันนี้เชฟลี่จะมารังสรรค์เมนูพายลอดช่อง
ใช่ กะทิตาอร่อยดีค่ะ
นี่ฮะเสร็จเรียบร้อยแล้วครับขอเสียงปรบมือให้กับเมนูพายลอดช่องของเชฟลี่หน่อยนะครับ อร่อยไหม